Mobile PBX ระบบโทรศัพท์สำนักงานบนมือถือ เพิ่มความคล่องตัวให้ธุรกิจของคุณ เปลี่ยนมือถือให้เป็นโทรศัพท์ออฟฟิศ ไม่พลาดทุกสายสำคัญด้วย Mobile PBX จาก TrueBusiness สะดวกโทรออกรับสายด้วยเลขหมายออฟฟิศ ใช้งานได้ทั้งบนมือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ สะดวกในการติดตั้ง คุ้มค่า ไม่ต้องลงทุนติดตั้งตู้สาขา PBX น่าเชื่อถือ โชว์เบอร์ออฟฟิศ ลูกค้าสะดวกติดต่อได้ง่ายด้วยเบอร์ตรง และระบบตอบรับอัตโนมัติ IVR จัดการสาย แยกกดเบอร์ต่อ โอนตามแผนก Mobile PBX จาก TrueBusiness ใช้งานง่าย สะดวก คุ้มค่า น่าเชื่อถือ ลูกค้าเพียงกดเบอร์ออฟฟิศ สายจะไปที่เบอร์บริษัท ผ่านระบบตู้สาขา Mobile PBX เข้าระบบจัดการสาย แยกกดเบอร์ต่อ โอนสายได้ตามแผนก ไม่พลาดสายสำคัญ แม้ไม่อยู่ออฟฟิศ รองรับการใช้งานได้ทั้งบนมือถือ แท็บเล็ต และบนคอมพิวเตอร์ และสำหรับการติดตั้งแอปพลิเคชันบนมือถือหรือแท็บเล็ต ก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ใช้ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android โหลดได้ง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code นี้ ใช้บริการ Mobile PBX จาก TrueBusiness ได้อย่างมั่นใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกผ่าน Cisco Jabber หลังจากติดตั้งแอปพลิเคชันแล้ว อ่านเงื่อนไขในการใช้งานก่อนกดตกลง เริ่มต้นใช้งานเข้าสู่ระบบด้วยการพิมพ์ username ตามด้วย at trueclouduc หนึ่ง ดอท คอม หรือ at trueclouduc สอง ดอท คอม และพิมพ์ password ที่ได้รับทางอีเมลจาก TrueBusiness กดอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลสำหรับการใช้งานด้วยลายนิ้วมือหรือใบหน้า แล้วเข้าสู่การใช้งานแอปพลิเคชัน จากนั้นตรวจสอบสถานะพร้อมใช้งาน สังเกตที่ช่อง Phone Service จะมีแสดงเครื่องหมายถูกยืนยันพร้อมใช้งาน สามารถโทรออกได้ทั้งเลขหมายที่บันทึกไว้ในสมุดรายชื่อ และโทรออกจากปุ่มกด แล้วเริ่มต้นใช้งาน Mobile PBX ของคุณบนมือถือและแท็บเล็ตได้เลย หรือเพื่อความสะดวกจะเลือกใช้งานบนคอมพิวเตอร์ก็ได้ TrueBusiness เคียงข้างทุกความสำเร็จ